เอา สู้ๆ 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 เด้อ คนทางหลังนี่ก็ได้ แจ้งหั้นแหละ อันนี้เด้ น้ำกินบ่ โอ้ หมากสาลีอันนี้เนาะ ลักกินได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเขาจะเสียหายหัว ลักกินน้ำเขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลักเด้อ ขอเด้อ นี่เด้อ ขอแล้ว บ่แม่นลัก ขอแล้ว ดอกอ้อยด้วยนะ อ้อยฝาง ตัดหญ้าถางป่าให้งัวเนาะ สวนงัวได้อันนี้ เดือนในมันก็เลย เพราะว่าห้อยใหม่ๆ ได้นี่ โอ้ นี่เด้ เปิดน้ำอยู่นี่เลย อ๋อ แฮงขนาด โอ้โห แฮงขนาดเลยล่ะเลย น้ำมาแต่ภูบ่ได้นี่ โอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพลินก็สิเดินทางต่อก่อน ยังบ่สิ้นสุดนี่นี่ เส้นทางยาวไกลดีพี่น้อง บ่าวเพลินสิอัปเดตเป็นเส้นทางเป็นระยะระยะให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าไปไฮ่ของน้องนาร่านี่ มันใช้เวลาดนพี่น้อง เพราะว่ามันไกล แล้วบ่าวเพลินก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศระหว่างทาง แล้วก็ไฮ่สวนของพี่น้องชนเผ่าม้ง แล้วเพิ่นก็อยากให้เห็นถนนหนทางว่ามันไกล มันยุ่งยาก มันลำบากส่ำใดนะพี่น้องเนาะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นไฮ่ข้าว ช่วงเดือนที่แล้ว 2-3 เดือนที่แล้ว บ่าวเพลินก็ยังได้มาซักข้าวซ่อยกับเจ้าได้นี่ บ่าวเพลินผ่านมาก็เจอพอดีเลย ผ่านมานี่แหละ ก็เลยเฮ็ดซ่อยกับเจ้าหน่อยหนึ่ง แล้วยังได้กลับ โอ้ หมากสาลีก็แก่ละล่าเลย บ่มีคนกิน ปอ สวนหมากเดือย พิลึกว่างาม อ่อนซ้อนเด้ พี่น้อง สวนหมากเดือยนี่ ปอ งามขนาดเลย ไปเดินทางต่อก่อน อ๋อ พี่ลึกว่างาม บ่เพิ่นสะอ่อนเด้ โอ้โห เขียวงามขนาดเลย ปอ มึงนี่ นี่แหละพี่น้อง สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขาเจ้าแล้วนี่ เขาเจ้าก็ต้องอาศัยไผเพิ่งพวกมักเดือยมักสาลีนี่เนาะ ในการดำรงชีพ เป็นรายได้ของครอบครัว เป็นรายได้ของหมู่บ้าน นี่เลย ปลูกมักเดือย ปลูกมักสาลี ในทางนี้ก็สิเป็นทางขึ้นไปไฮ่ของน้องปาเยี่ยพี่น้อง แต่ว่าบ่ไฮ่น้องอยู่เทิงภูพุ้น บ่เพิ่นคงจะบ่ได้ไปดอก บ่เพิ่นมาทางนี้ มาทางพี่ โอ้ ขึ้นไปเทิงพุ้นกะ มีแต่ไฮ่ข้าวเป็นจุดเป็นจุดอยู่ ป้า อ่อนซ้อนมักเดือยงาม งามขนาดเลย ต้นบักใหญ่สูงๆ ตัว สวยสดงดงามอีหลี แต่ว่าฟากนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแต่ข้างนี้ ป้า กอใดก็ได้ มันบ่ได้แม่นมักเดือยทั่วๆไป บ่าวเพิ่นเห็นนี่ ต้นบ่ได้สูง บ่ได้ใหญ่ปานนี้เลยพี่น้องนะ นี่บ่าวเพิ่นหาก็มาเห็นมักเดือยอยู่นี่นี่แหละงาม ปานต้นมักสาลี ปานสุมอ้อยเนาะ ปานป่าอ้อยเรียกว่างาม
น้องใส่คนนี้ย่านย่านเนาะของน้องใส่ใครหนักกว่าของพ่อใครละพ่อใครละช่วยน้องใส่ละช่วยก็ไปฮอกอันมอมออันบอลค่ะน้องใส่
ແບບນ້ອງຊາຍຢ້ານແບບພໍ່ໄປຊ່ວຍແລ້ວພໍ່ຊິເອົາຂອງນ້ອງຊາຍໄປນຳ ໃກ້ຊິຮອດບ່ອນຂາຍແລ້ວ ມາມາພໍ່ເອົາ ຂ້ອຍຊິໄປ
คืออันน้องใส่เขาเนาะเป็นคนที่แบบบ่ค่อยซื้อที่มันยากก็
โอ้
เรามีเงินหลายๆส่งร้านเราค่อยยังข้องเงินน้องใส่
<laughs> ແມ່ນ ຫັ້ນແຫຼະ
ที่น้องใส่ ไปโรงเรียนเขายังข้องเงินน้องใส่เขา
เราน่าสิคิดแบบนี้ อันเราน่าสิคิดว่าเราก็คือใกล้สิเป็นผู้บ่าวแล้วเด้ จักหน่อยไปนั่นไปนี่สมมุติจักหน่อยบุญช่วงเฮือนนี่เนาะส่วนผู้สาวไปลิ้นสิบ่เก็บเงินไว้ก็บ่มีเงินเลี้ยงเฟ้อผู้สาวแม่นบ่
อืม
เราก็ต้องเก็บไว้แบบนั้นแล้วอีกอย่างอัน ผู้ชายบ่คือผู้หญิงเด้ผู้หญิงนี่อู้เสื้อก็ต้องซื้อส่งซื้อเสื้อซื้อส่งซื้อแต่ว่าผู้ชายนี่ส่งสุดสามสุดก็โอเคแล้วเด้
อืม
เอาสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้เด้อคนทางหลังนี่ก็ได้ โอเคนะพี่น้องเนาะ เดินทางมาตั้งแต่เช้าๆตอนนี้ก็11 โมงแล้ว 11 โมงแล้วเราก็ยังบ่ฮอดใส่เลย ยังบ่ได้ฮอดให้น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นไห้เข้ากำลังออก กำลังตั้งท้องเอ้ยบ่แม่น กำลังท้องห่วงพี่น้อง นี่ห่วงเข้านี่ กำลังออก ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว นี่ ขึ้นภูตัวนี้นี่ ภูตัว ตอนหน้ามาเพิ่นนี่ก็ไปนี่ก็ สิเป็นบ้านเก่าพี่น้องบ้านเก่าบ้านของ เผ่าม้งเนาะ มาเที่ยวนี้น้องนาราบอกว่า อยากพาเพื่อนไป บ้านเก่าให้ได้ว่าซั่นอยากพาเพื่อนไปหาบ้านเก่าไปลิ้น ไปเบิ่งบ้านหมู่บ้านเก่า ให้ได้แนวใดก็ได้มาละมารอบนั้นบ่ได้ไปบ่ฮอดพี่น้อง นี่มารอบนี้ น้องบอกว่าน้องสิ พาไป นี่แหละจุดที่ท้าทายที่สุดเมื่อยสุด ก็เป็นจุดนี้พี่น้องภูหน่วยนี้แหละ ต่อไป โอ้มักสลี กำลังงาม ผัก ดอกผัก ผักกาดเนาะ โอ้ดอกแดงๆอะ ดอกแดงๆครับเป็นนั่น ดอกอ้อยด้วยนะ อ้อยฝาง มีคนอยู่บ่เนาะ สบายดีมีคนอยู่บ่ มีประสันอยู่ทางหลังพี่เนาะ โอ้คนอยู่ทางหลังพี่ พี่คนอยู่พี่ โอ้ผักสลัดก็งามเนาะ ผักสลัดออกตามดินเลย เบิ่งนี่อ้อยฟางนี่พี่เนาะอ้อยฟางเลยอันนี้ โอ้ผู้คนอยู่บนคนตัดหญ้าอยู่บน คนตัดหญ้าอยู่บน ตัดหญ้าทางป่าให้งัวเนาะสวนงัวได้อะนะ เจ้าของเดียวกันบ่ล่ะหรือว่าคนละเจ้าของ
เดียวกัน
อันเดียวกันกับอันนี้ปะ
ไม่ทราบนะ
อันนั้นกับอันนี้นะ คนละอัน ปลาไม่อย่างอันนี้ อันนี้คือจะเอาไว้เอาแนวแต่นี่ โอ้แม่นดอกพักอัน ดอกพักหอมเปรย์นะพี่น้องเนาะนี่เลย แม่แล้วนี่ มันเดินในมันก็เลย ใน หอม แม่แล้วพักหอมเปรย์เขาจะเอาไว้เอาแนวมึงพักสลัดนี่ ออกไปที่พอแดดเลย กินแล้วโยนลงมานี่บ่จัก คือหมวกแนวนี้ โอ้มักแตง เฮ็ดหยังล่ะ ผ้าเย็นแต่ พอเบิ่งทางนี้ก็สิเป็น ให้เข้า น้ำก๊อกไปเดี๋ยวเพิ่นพามาเบิ่งก่อน มาฮอดแล้วก็ได้ เที่ยวส้มสวนให้เขาเจ้าก็อยู่ให้แต่ ก็เจ้าไปลกหญ้าเนาะ เพราะว่าห้อยใหม่ๆได้นี่ โอ้โหนี่เลย นี่เปิดน้ำอยู่นี่เลย อ๋อแห้งขนาด อ๋อโธ่ แห้งขนาดเลยล่ะเลย น้ำมาแต่ภูบ่ได้นี่ โอ้ ถ้าเกิดว่าจะให้เข้ามันได้กินน้ำหรือว่าฝนบ่ตกก็เปิดน้ำก๊อกนี้ฮดเข้าได้เลย เด้ ปล่อยให้ไหลไปตามนี่มึงเข้าแถวนี้นี่ สังเกตให้เข้าบอนมันถึกน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ สีเขียวสีงามขนาดเลยมึงดูนี่ ตัว แถวนั้นก็สีบ่อต้นเขียวต้นงามท่ออันแถวนี้แถวถึกน้ำนี่ แถวถึงน้ำนี่งามขนาดเลย ปาติโทคือมันงามแท้เข้านี่
มักเล่น
โอ้เจ้าของสวนอยู่พ้น พูดเด้ ก็เจ้าเก็บมากเล่น หรือว่ามะเขือเครือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หรือว่ามะเขือเทศนั่นแหละ มันก็เจ้าเก็บอย่างเดียว เจ้าของสวน โอ้นั่งเล่นคักเนาะหินหน่อยนี่เนาะ ถ่ายรูปด้วยละ
ไทยมาได้ เจ๋งบ่
แจ้งอะไร มาถ่ายรูปมา หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวเด้อหนึ่งสอง โอเค พอเบิ่งผักหอมบัวหอมเป หอมบัวกับบักง่ายๆงามๆ
พุ่นแต่ของไห้เก็บผักญี่ปุ่นแม่นบ่
อันนี้ก็เป็นผักสะระแหน่พี่น้อง
เก็บมักเล่นบ่
หรือว่าผักใบมิ้นนั่นแหละ ผักหอมเปรย์อยู่ป่ะผักอีโต้ก็มีหัวสีไข่มีครบอยู่นี่
มีน้ำเด็ด
โอ้เข้าก็ให้กว้างขนาดเลยให้เข้า
บ่น้ำล้างหั่นน่ะ ลองข้ามไป
อันนี้เด้น้ำกินบ่ โอ้หมักสาลี่อันนี้ พี่น้อง
คนเอามานะกู
ลักกินได้บ่ละ
เป็นอะไรเลยความยืมเกิบ
เดี๋ยวก็จะเสียหายหัวลักมาลมมาเล มาลำมาลอย
เดี๋ยวใส่เกลือคนโขอยู่เลย
จอดอยู่ใส่ใส่อยู่
เด้ หัวสีไข่เอ้ยหัวกระเทียมหมักเพชรของอยู่ของกินครบได้อยู่นี่ ก็เจ้าเตรียมมา หม้อแห้งแตกกระโปะถ้วยจานลานแป้นนะพี่น้องเนาะหวด หนึ่งข้าวก็มี
อยู่แต่เฮาแอบ
หากยาดองเหล้าหากยาต้มน้ำเนาะ แนวหมักสลีก็เก็บไว้ เก็บแนวไปเพราะหมักเลี่ยนหมักเขือเอาลงเมื่อขายนี่อันนี้ก็เป็นแนวอันพัก หอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่ง
กินน้ำได้แล้วล่ะ
อันนั้นเป็นฝั่งนั้นเป็นส่วนหมักสาลีพี่น้อง
เอาได้เลยได้เหรอ
เราว่าไง
เออ ได้พอคือ
<laughs> ปอเกอร์จะขอกินมักสลีนี่เด้อจ้ะ
เราว่าโอเคมันบอกข้อกินน้ำเรานะ
อืม
โอเคแล้วเนาะเดี๋ยวล้างมือก่อนค่อยกิน
ก็จะเก็บลงมาขายได้มาล่าเนาะ
อืม
อู้น้ำเขาคือโคตรเท่เลย
เดี๋ยวบอลอยู่บัดซอกแห้งขนาดนะเปิดจนจำคนมาไหลแห้ง
เปิดกกละลางเลยคือเท่
น้ำก็เจ้าเทขนาดเลยสะเพิ่นว่า
แต่ว่าบ่เย็นเนาะนาลาเนาะ บ่เย็นคือน้ำอยู่ห้วยเนาะ
พัดว่าโบเย็นนี่แหละยิบปักเย็นเย็น
บ่เย็นค่อยล้างเมื่อกี้
น้ำห้วยมันเป็นน้ำใหญ่ อันนี้มันเป็นน้ำท่อน้ำน้อยมันคือโบเย็นที่จริงก็เย็นนั่นแหละ
นาลาก้นหมดก้นหมดเลย โอ้นาลาบังดู อู้ เอาเดี๋ยว
โอ้นี่เด็กเขาเจ้าเมื่อขายเนาะ
โอ้งามงามเนาะ
เออ ผู้ดีไปตำมังหุ่งคักขนาดอะไรเนี่ยตำมักแตง งามขนาดเลย
อู้อู้อาจารย์น้องนาลาไปเปิดบังหมดเข้ากำลังเก็บอยู่คุณเนาะ เก็บอยู่กันแล้ว
ขึ้นมานั่งเห็นก่อน
เขาเก็บไปค่ายจะหูบอลราคา
พุ่นเจ้าของให้ เจ้าของให้กำลังเก็บ มะเขือเครือเนาะพี่น้อง มะเขือเทศเอาลงมาขายมะเขือเทศน้อย นี่แหละผู้ที่ท้าทายที่สุดกับผู้หน่วยนี้แหละ ที่เฮ็ดให้ ทีมงานเฮาเมื่อย พูดให้ของน้องนาร่าละตัวนั้น ให้มาให้พักปลูกผัก ให้ปลูกผักของน้องนาร่า ฮันเดล่าพ่อแม่เจ้ากำลังย่างลงมาละ แม่นแล้วนี่ ย่างลงมาแต่ให้ฮะเด้ ฮะเด้ ก็เจ้ากระเป้เครื่องลงมาฮะเด้ พุ่นอยู่เทิงพุ่น เจ้าแนมบ่เห็นดอกคันเจ้าบ่มาเบิ่งนะไม้ เห็นปะ อันนี้ก็เป็นมักเดือยโป มักเดือยงามเนาะล่ะเนาะ
ใส่มันเนี่ย
มักเดือยน้องนาล่างามขนาดเลย
ต่อไม้ที่เราจะไป ไม่นั่นแหละพี่น้อง
กำลังย่างลงมาแนมด้วยตาเป้าบ่เห็นเลยว่ามีคนย่างเนาะ ไกลขนาดเลย นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนั่นแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนี่ เวลาก็จะสิเปิดไฟก็จะเปิดตัวนี้แล้วนี่ นี่เด้ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง โซลาร์เซลล์เปิดปุ่มนี้ป่ะ ลองดิ้นของกระเจ้าดูโอ้นี่เด้
โอ้แท้ๆเด้อเทื่อนี้เนาะบ่ได้โอ้คือโอ้มักทั่วเนาะเทื่อนี้เป็นทั่วแท้ๆเจ้าของอยู่หันเนาะเมื่อกี้น้องนาราเอิ้นใส่ว่า
นี่
กินนำเด้อเด้อ เข้าว่าโอเคสิว่านั่นละ
โอ้ตัวนี้
เข้าว่าได้
ปิดไว้ แม่นบ่ปิดแล้วเนาะ
กินเลยบ่ต้องห้าม โอเคเนาะ
ฉันเอาก็กิน
นาราบอกว่า
ปิดไว้ตากแดดไว้กระเจ้า
บ่ต้องห้าม
ตัวนี้ละแสงสว่างในยามค่ำคืนนี่เนาะเลย
มากมันเป็นหยังดอก
เป็นตัวนี้
กินหลายรู้สึกบ่มีแฮงแล้วนะ เมื่อกี้บ่น่ากินเขา
ตัวนั้นก็อีกตัวหนึ่ง
เพิ่นลองกินเขาแล้วเอ้ยซ้ำ
แล้วก็ไหลลงไปหั่นกับไปซากแบตอยู่นี่นี่
เอ้ยซ้ำก็ฮู้ว่าบ่
ซากแบตโทรศัพท์ก็ได้บ่ได้
หัน มีคนใจ
น่าจะได้แหละเพราะมันเป็นตัวแปลงไฟเนาะ
ปวดเมื่อยเลย
แล้วก็เปิดไฟใส่ไฟเนาะ
นั่งอยู่หันเลยบ่เป็นหยัง นั่งเย็นแล้วก็
พ่อแม่น้องนาร่ากำลังลงมา
เอ้ยซ้ำพยายาม
เป็นให้เป็นส่วนเมิดละแถวนี้ ให้เข้าบักกว้าง
เราอยากกินเขาเนาะ แสดงว่าอันผู้เฒ่าคนนั้นเนาะเราอยากให้เฮ็ดกับเขาให้ลาวเนาะ เราน่าสิอยากกินเขาเรามาโค้เราบอกให้เบิ่ง ไอ้ฟาร์มบ่ย้านไอ้ฟาร์มให้เนี่ยไอ้ฟาร์มย้านแบบฝนคือฝนที่ตกแต่ว่าบ่ตกหรอกมันมืดๆมีหมอกหลายๆหั่นน่ะ
ลักกินน้ำกับเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
ตักน้อย
บ่แม่นลักเด้อขอเด้อนี่เด้อ ขอแล้วบ่แม่นลักน้องนาร่าขอแล้ว เขาเจ้าบอกว่ากินรสเขาเจ้าว่า ส่วนหลายคนเขาเจ้าสิบ่ค่อยขี้ที่น้ำดอกขี้ที่น้ำขี้ที่ในมันบ่ดี
เขาบอกว่ากินเลยบ่ต้องถามเขาบอกแบบนี้
แต่เขาจะบอกว่ากินเลยบ่ต้องถามก็ได้บะ
แม่น
ถ้าบ่ถามก็ค่อยก็กลายเป็นขี้ลัก
แต่ว่าเข้ามาแล้วเสื่องไว้ใน
ค่อยก็ต้องถามก่อน เขาจะมาแล้วแต่
โอ้ยกนะ แต่ว่าก็มาเถอะ
ฮะเปียมักซีรีมากินแล้ว โอ้โห อายกินน้ำแน่ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเพื่อนเดินทางต่อก่อน ได้มักสลีมากินเขาจะบอกว่ากินรสมาสั่นกินหลายๆเขาเจ้ากินบ่หมดเขาเจ้าสิกลับบ้านแล้วเขาเจ้าสิเอาวัน มากเขือเทศลงมาขายนี่เด้ มากอันนี้เด้ งามๆเนี่ย เขาเจ้าปิดลงมาขาย โลหนึ่ง30,000พี่น้องเลย ประมาณ ประมาณ 40 บาท โอ้ น้ำเย็นมากเลย โอ้ ตัวเย็นเย็น รอบนี้บ่าวเพลินเป้กล้วยรอบนี้ ภูตัวนี้เป็นภูสูง สูงชัน โอ้ ตัว เมื่อย สุดยอด มันเมื่อยนำเป้เครื่องเป้ของน้องเอ้ย นี่ หนักขนาดใด อันอยู่หลังบ่าวเพลินนี่ อ๋อ มีอยู่ประมาณ 30 โล เดินทางต่อพี่น้อง ยังบ่วิดภู โอ้ เมื่อย อ๋อ ตัว
ช่วงนี้เป็นช่วงผักหอม
ผักหอมเป็นราคาเด้ เขาเจ้าฟ้าวลงเอามาขาย พ่อแม่น้องนาราก็เที่ยวคู่มื้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ลงมื้อนี้ นี่เด้ <laughs> ค่อยแต่งตัวงามๆ ค่อยสิไปยืนอยู่หั่นว่าซั่น ถ่ายรูปว่าซั่น ไปได้ไหม แต่งตัวงามๆ
ลิปสติกเด้
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นผาช้างเด้ ผาสูงๆ นี่เป็นภูผาช้าง อันนี้ก็สิเป็นผาเสือ ดอยเสือ ดอยช้าง ตัวนั้นก็เป็นดอยอันสะนาวเนาะ ภูสะนาว ไปเลย ให้น้องอาเซ็งตัวใด ให้ฮู้เป็นกาบหัวใจหั่นบ่ เขียวๆ อยู่เทิงพุ้นแม่นบ่
อันนั้นบ่แม่นแล้ว
<laughs> ของน้องอาเซงละตัวนี้นี่บะ นี่ใกล้ๆนี่แม่นมันอยู่กลางนี่ ไปอ๋
อาเซงบ่เห็น
อตัวสีอันออกสีเข้มๆมันบ่น้ำตาลนะปะ มันเริ่มเป็นมากแล้วเด้ นี่ตัวนี้ให้น้องอาเซงตัวนี้พี่น้อง ตัวเขียวๆนี่ให้เข้านี่บ่แม่น
เอาเสื้อผ้ามาให้
โอ้ยสุดยอดเลย ความเมื่อยความละ
เดี๋ยวเพื่อนเราเอาเสื้อผ้ามาให้ไอ้ฟ้าเราจะเอาลิปสติกคือลุ่มนะไอ้ฟ้าว่า
ความอิด อันนี้ก็เป็นสวนงัวเจ้าเดียวบละฝั่งนี้กับฝั่งนี้นี่
เอออยู่ห้องละ
โอ้โหเครื่องสำอาง
ลิปสติกอยู่ไหนฮะ
เพียบพร้อมเลย แต่งงามก่อนวะสัก โอ้เย็นเย็น เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเริ่มอากาศหนาวเริ่มมาแต่ว่าฝนยังบ่หมด ฝนก็ยังมีอยู่
เจอแต่ช่องพ่อเมียนี่ตลอดเนาะตอนนั้นทำมาก็เจอเนาะ ตอนนั้นเขาอันเสียลูกเลยนะ
ตอนนั้นก็สองผัวเมียนี่ได้เนาะ อุ้มใกล้เมื่อฮะนะ เจอกับเจ้าสองรอบแล้วนี่โอ้หาก็คิดว่าเป็นกับเจ้า
เราให้เพื่อนเป็นว่า
สองผัวเมียนี่เฮ็ดให้เก่งๆฮะน้องนาราปะ
ที่เทิงอะน้องการเด้ มันเฮ็ดใบมันนั้นดิ
เออเราพวกเราเฮ็ดเองนะนั่น พวกนี้เราซื้อยังว่า อันซื้อของเหียนของเรา
อันเจ้าก็ยังจื้อบ่
อันเราเป็นรุ่นเดียว
เป็นลูกอาย
แล้วละปะแต่งตัว
รุ่นเดียวกับเอื้อย เอื้อยของเอื้อยฟ้าน่ะ
โอเคนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภูดอยของ บ้านเก่าได้นี่อันนี้เป็นภูอย่างเพื่อนกับบุฮู้คือกัน บุฮู้ว่าเป็นดอยอย่างเนาะ แต่ฮู้แต่ว่าเป็นดอย เด็กดอย มื้อนี้เป็นเด็กดอย <laughs> เป็นเด็กดอยสองมื้อมื้อนี้มานอนพักนอนเศร้าอยู่พี่แหละบ่เพื่อน สองมื้อหนึ่งคืน โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวบ่เพื่อนขอตัว นอนก่อน นอนจากตื่นสองตื่นก็จังสิไป บ่ไหวแล้วเมื่อย น้องๆนานาเพิ่นบอกว่าสิพักประมาณ15 หา 20 นาทีซั่นบ่เพิ่นโอ้พักปานนั้นเพิ่นสิขอตัวนอนแล้วซะ นอนได้แล้วเด้อนะงีบได้งีบหนึงละ
อันแม่ซื้อของกูนี่นะ
โอเคไว้เจอกันใน EP ต่อไปเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่เพิ่นกับน้องๆก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี